สวัสดีครับกับผม นายธนบดี ศิริคำประจำแผนกอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลทหารผ่านศึกครับ เพื่อให้การส่งต่อผู้ป่วยระหว่างสถานพยาบาลเป็นไปได้อย่างปลอดภัย และบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลมีความมั่นใจในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในรถพยาบาลของเรามากยิ่งขึ้น วันนี้กระผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในรถพยาบาลของเรากันครับ และเมื่อเราขึ้นรถพยาบาลทุกครั้งนะครับ การ safety ของบุคลากรทางการแพทย์ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เมื่อเรานั่งประจำที่แล้วนะครับ จะต้องสวมคาด belt ทุกครั้งนะครับ คาด belt สองข้างนะครับ แล้วก็ คาดสาย belt นี้ครับ เป็นการรัดนะครับ แต่ว่าตัว belt นี้ก็สามารถที่จะลุกขยับทำงานได้นะครับ แล้วก็ เก้าอี้นี้สามารถที่จะปรับได้นะครับ โดยมีที่ปรับอยู่ด้านใต้นี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านเนี่ยดันไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะหมุนนะครับตัวไปที่สามารถดูคนไข้ได้นะครับ แล้วก็เราก็เอื้อมไปหยิบจับของได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยว เวลาที่เราจะใช้ออกซิเจนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเกจออกซิเจนนะครับ ก็ปรับเปิดได้เลย เดี๋ยวเวลาใช้ออกซิเจนจะต่อ cannula หรือว่าเนี่ยครับ mask with bag เราก็สามารถที่จะ ใช้ได้จะต่อจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็เกจ บอกความดันออกซิเจนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ เครื่อง suction นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อสาย suction เข้ากับตรงนี้ pressure ก็ปรับได้นะครับ ก็ ต่อมาจะเป็น เครื่องช่วยหายใจนะครับ เมื่อเราเปิดเกจออกซิเจนแล้วนะครับ เมื่อเราจะใช้เครื่องช่วยหายใจให้ทำการกดปุ่ม
เปิดวาล์วถังออกซิเจน
และให้ปฏิบัติตามคำที่เครื่องแนะนำได้เลยนะครับผม
ปรับตั้งค่าบนตัวเครื่อง และต่อท่อช่วยหายใจให้กับผู้ป่วย
เครื่องก็จะทำงานทันทีนะครับ โอเค นี้เมื่อเลิกใช้งานนะครับ ก็
ปิดวาล์วถังออกซิเจน
ปิดวาล์วถังออกซิเจน แล้วก็ปิดเครื่องปุ่มเดิมได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจหรือว่าเราเรียกว่า AED นะครับ เดี๋ยววันนี้ นี่ครับเครื่อง AED ในรถเราจะมีอย่างละ1อันนะครับก็เปิดฝาตรงนี้ได้เลยนะครับงัดขึ้นฝาจะเปิดขึ้นนะครับเมื่อเปิดมาแล้วก็ กดปุ่มตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการเปิดเครื่องนะครับ1ครั้งแล้วรอนะครับเครื่องมันวิเคราะห์นะครับ
เครื่องทำงานปกติ ตั้งสติไว้ ตรวจการตอบสนองของผู้ป่วย ขอความช่วยเหลือ
หลัง
ติดแผ่นอิเล็กโทรด
จากนั้นก็คือให้ติดแผ่นอิเล็กโทรดไปบนตัวผู้ป่วยนะครับตามภาพได้เลยนะครับก็แกะแล้วก็แปะตามภาพได้เลยนะครับแล้วก็รอเครื่องมันวิเคราะห์นะครับแล้วก็ระหว่างนั้นก็ทำการ CPR ไปก่อน
ติดแผ่นอิเล็กโทรด
นะครับ เมื่อเราใช้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มเดิมนะครับ ก็ ปิดนะครับก็เก็บใส่กล่องเหมือนเดิม ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของAirway เพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Difficult Airway ก็คือจะเป็นในส่วนของ Larynx นะครับ Otoscope นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เบสนะครับที่จะเอาไว้ในอุปกรณ์ในการใส่เตรียมให้คุณหมอใส่คิ้วนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัว collar นะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน2ไซส์ด้วยกันนะครับมีของผู้ใหญ่แล้วก็มีของเด็กนะครับ ต่อไปก็นี่ก็จะเป็นเครื่องวัด blood pressure นะครับแบบ manual นะครับนี่ก็จะเป็นเหมือนที่ เราเคยใช้กันแบบปกตินะครับก็พัน cuff ได้แล้วก็สามารถบีบได้เลยนะครับก็บีบขึ้นไป ได้เรื่อยๆ แล้วก็ปล่อย ต่อไปอันนี้จะเป็นAirway Management ของเด็กนะครับในนี้ก็จะประกอบไปด้วยก็จะมีในส่วนของ Ambu เด็กนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของOral Airway นะครับซึ่งเป็นของเด็กนะครับก็จะอยู่ในกล่อง box set ข้างบนนี้นะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ dressing อุปกรณ์ทำแผลจะอยู่ในตู้นี้นะครับก็จะมีน้ำเกลือนะครับแล้วก็ EB นะครับก๊อซ top gauze ต่างๆนะครับเบตาดีนนะครับก็จะอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ Conform ต่างๆนะครับก็จะอยู่ในนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นอุปกรณ์ PPE นะครับ mask gown glove face shield จะอยู่ในช่องถัดมานะครับก็สามารถเปิดใช้ได้เลยนะครับ ครับและทุกครั้งนะครับเมื่อเราจะ refer ผู้ป่วยหรือเราจะใช้รถพยาบาลนะครับ เราจะต้องประสานมาที่ห้องฉุกเฉินทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะขอรับ กระเป๋า พยาบาลนะครับ เพื่อที่จะ นำอุปกรณ์ไปใช้ในรถพยาบาลเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ ว่าในกระเป๋ามีอุปกรณ์อะไรบ้างกระเป๋าพยาบาลนะครับ ที่เราจะต้องมาขอรับทุกครั้งก่อนที่จะออก refer คนไข้นะครับผมเรามาดูกันครับว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้างนะครับผมในกระเป๋านะครับก็จะมีอุปกรณ์ทั้งในเรื่องของ airway breathing แล้วก็ circulation นะครับผมก็จะมี IV นะครับเป็น Ringer lactate นะครับแล้วก็ saline นะครับก็คือจะมี IV ในขนาดต่างๆนะครับเตรียมไว้ให้แล้วนะครับรวมถึง normal saline ด้วยนะครับในส่วนของ C แล้วก็จะมีชุดอุปกรณ์ในการเปิดเส้นให้ IV นะครับแล้วก็ให้ยานะครับเราก็จะมีในส่วนของ ออกซิเจน cannula นะครับเซตพ่นยานะครับ mask bag นะครับ Aqua Pad นะครับแล้วก็ยาเนี่ยเราก็จะมีส่วนของ Berodual ไว้ให้นะครับหรือว่า Inhalex เนี่ยเอาไว้ให้ 2 โดสด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เจลนะครับ แล้วก็ ใต้กระเป๋านี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Oral Airway นะครับ เชือกผูกคิ้วนะครับ Red Dot ก็ นอกจากนั้นนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็กระเป๋านะครับก็จะมี tube ขนาดต่างๆนะครับ บวกกับมี guide wire ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเจาะ DTX นะครับ แล้วก็ strip เจาะ strip DTX จะอยู่ด้านในอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ อุปกรณ์ในการเจาะ DTX นะครับ ก็ด้านข้างนี้นะครับเผื่อในกรณีที่จำเป็นที่จะต้องเจาะเลือดนะครับ save lab มานะครับ ก็จะมี tube lab ของโรงพยาบาลเราอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมีส่วนของ tourniquet อยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์กระเป๋าคร่าวๆนะครับ ในการใช้เพิ่มเติมบนรถพยาบาลกันนะครับ ทางคณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อประโยชน์ต่อการส่งต่อผู้ป่วยระหว่างสถานพยาบาลได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณครับ